สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการสแกนไวรัสบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด เป็นการสแกนไวรัสโดยที่เราไม่ต้องลงโปรแกรม Antivirus เพิ่ม และสามารถสแกนแบบออฟไลน์ได้ด้วย ในคลิปตัวอย่างผมใช้เป็น Windows สิบ Pro วิธีการสแกน สมมุติว่าผมต้องการสแกน Drive C ให้คลิกขวาบน Disk พี ซี จากนั้นคลิกขวาบน Drive C เลือกเมนูสแกนด้วย Window Defender ซึ่งตัว Window Defender จะเป็นตัวสแกนไวรัสที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้ว คลิกสแกนด้วย Window Defender จากนั้นให้เราคลิก Cancel ก่อน ตัวเลือกในการสแกนจะมีอยู่ สาม ตัวเลือกด้วยกัน ตัวเลือกแรกก็คือ Full Scan ตัวเลือกที่ สอง Custom Scan แล้วก็ตัวเลือกสุดท้าย สแกนแบบ Offline ซึ่งในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างการสแกนแบบออฟไลน์ เมื่อเราคลิกเลือกแล้ว ให้คลิก Scan Now จะมีข้อความแจ้งเตือน ให้เราเซฟไฟล์งานของเราก่อน เพราะว่าขั้นตอนการสแกนจำเป็นจะต้องรีสตาร์ทเครื่อง คลิก Scan คอมของเราก็จะทำการรีสตาร์ทและทำการสแกนไวรัส ขั้นตอนนี้เราก็แค่รออย่างเดียว ตัว Windows Defender จะทำการสแกนค้นหาไวรัส พร้อมทั้งลบไวรัสออกจากตัวเครื่องเอง ขั้นตอนนี้เร็วช้าขึ้นอยู่กับจำนวนของไฟล์ใน Drive ที่เราเลือกด้วยนะครับเมื่อตัว Windows Defender ทำการสแกนเรียบร้อยแล้ว คอมของเราก็จะถูกรีสตาร์ทเอง และเข้าสู่หน้าหลัก เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสแกนไวรัส โดยใช้ตัว Windows Defender ก่อนจากกันไปวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ